ลูกแก้วพี่สาวขวัญอุษามณี มีผลงานให้เห็นผ่านหน้าจออยู่บ้าง และหลายคนคงยังจำกันได้สำหรับลูกแก้วเขมรัศนี หรือลูกแก้วอติการ พี่สาวของขวัญอุษามณี ซึ่งมีอายุห่างกัน 6 ปี ซึ่งเธอก็เคยมีผลงานในวงการบันเทิงมาบ้าง ทั้งการเล่นละครคู่กับน้องสาว ก่อนที่เจ้าตัวจะออกจากวงการไปเรียนต่อที่ประเทศออสเตรเลีย ส่วนขวัญเองก็ยังคงโลดแล่นและทำงานในวงการบันเทิงเช่นเดิม ซึ่งหลังจากที่ลูกแก้วกลับมาก็ได้เข้ามาทำงานที่ AIS เป็น Senior Marketing รวมทั้งยังเคยทำงานบริษัทรับจัดอีเวนต์อีกด้วย โดยเมื่อเดือนสิงหาคมปี 59 ลูกแก้วก็ได้เข้าพิธีแต่งงานกับเจ้าบ่าวตาน้ำข้าว สตีฟ รัช ก่อนที่จะย้ายไปอยู่ที่ประเทศออสเตรเลีย ซึ่งงานนั้นสาวขวัญเองก็ได้ไปร่วมงานด้วยความชื่นมื่นเปรมปรี พร้อมกับคุณแม่และเพื่อนๆอีกหลายคน อย่างไรก็ตามหลังจากที่ลูกแก้วออกจากวงการไป ข่าวคราวของเธอก็ไม่สู้จะดีนัก ด้วยบุคลิกของเธอที่อาจจะดูตรงดูแรงและดูลุย ต่างกับบุคลิกของน้องสาวอย่างสิ้นเชิง แต่ทั้งคู่ก็เป็นพี่น้องที่รักกันดี มีหลายครั้งที่ลูกแก้วพาขวัญไปไหนมาไหน และทั้งสองคนยังไปเที่ยวด้วยกันบ่อยๆค่ะ ซึ่งก็เป็นเครื่องยืนยันว่าไม่ว่าจะยังไงสายสัมพันธ์ในครอบครัวนั้นตัดไม่ขาดแน่นอน และปัจจุบันสาวลูกแก้วก็ได้คลอดน้องทารา เด็กหญิงเอริก้ารัช ที่ประเทศออสเตรเลีย แต่ถึงแม้จะอยู่ห่างไกลกัน แต่คุณน้าขวัญอุษามณีก็คอยติดตามหลานสาวในอินสตาแกรมของลูกแก้วตลอดเวลา รวมถึงยังคอยส่งของเล่นไปให้หลานรักอยู่ตลอดค่ะ